สวัสดีครับผม ซี อี โอ บริษัท Red Motorcycle ครับผมเพิ่งแต่งตั้งตัวเองเมื่อห้านาทีที่แล้วครับ
สวัสดีครับ ผมอยากไปไกลๆจากสำนักพิมพ์นี้ครับ
เอาไม่เอาบอร์เนียวไม่ใช่เหรอ
อ๋อ นี่ผมชอบเล่มนี้นะ
เล่มเล่มไหนครับ
เล่มเล่มนี้ครับเล่มนี้
หลวงพระบางเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมล่ะครับ
มันสีน้ำเงิน
อ๋อแต่ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อะ
แต่มันสีน้ำเงิน
แต่มันสีน้ำเงินไงใช่ใช่ใช่
สวยดี ปกปกก็กินขาด
อืม ใช่ใช่
ใช่คือเขาชอบบอกอ่ะ don't judge a book by its cover อย่าดูหนังสือแค่ปก
ใช่ ใช่
แต่ซีไว้
ใช่แล้ว
ผมอ่านยังไง
แล้วแล้วผมจะรู้ได้ไง
ผมก็ต้องดูปกสิครับ
เออ ก็มันมีวิธีเดียวที่จะจัดได้
นี่ นั่นก็คือดูปก
ก็ก็คือปก
เพราะเขาซีไว้
นี่นี่ไม่เข้าใจ
โอ้โห
ผมไม่เข้าใจ
น่าเสียดาย
ปกหลังเลย
ฮะ
อ่านปกหลังเลย
อ่านปกหลัง
อ่านไม่ออกครับ
ไปเรื่อยนะไปเรื่อย
ช่วยช่วยรีวิวหนังสือนะครับคุณชอบเล่มไหนเป็นพิเศษครับ
ผมชอบเล่มนี้ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันมีสีครับ
อ๋อ
อืม
เวลาดูแล้วมันสวยงาม
มันมันมันดูสวย
ใช่มันดู
ใช่ผมได้ พี ดี เอฟ มาด้วยไง ผมเลยเอาไปแชร์ต่อได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่ ผมกำลังช็อตบริษัทนี้
คือโกงบริษัทตัวเอง
ใช่ ใช่
อ๋อผมจะจำไว้
ได้ครับได้ อย่าไปบอกใครนะครับ
เจอกันในศาลนะ
ไม่ผมชอบเล่มนี้ครับ มันเป็น step by step เลยครับ
อ๋อสอนทีละขั้นตอน
ใช่ครับ
ทำให้เข้าใจง่าย
ใช่ ผมต่อเลโก้ฮะ
อ่าแล้วคนละเข้าใจเข้าใจไหมครับ
ไม่
อ้าว
ล้อเล่นครับล้อเล่น
เยลโล่อีโต้อังโลลูกโม่ซิปโปมาโล
ยัง
อ๋อโอเค
คือหนังสือมีอยู่ห้าเล่มครับ
ครับผม
อืม ใช่ คือตอนนั้นผมอ่านไปใช่ไหมครับหนังสือมันมีอยู่สิบเล่มครับ
ครับผม เมื่อกี้บอกห้า
มันลาม
เดียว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 
ไม่ใช่
เขาพูดถึงสุดขอบฟ้าหน่อยนะ
สุดขอบฟ้าแล้วครับ เอ้ย เล่มนี้ผมก็ชอบ
เหรอครับผมอ่านอ่านสนุกมากเลยใช่ไหม
มันมีสีมันมีสีมันมีสี
เล่มนี้ก็มีสี
โอ้โห
เล่นกับขาวดำไวไฟ
โปกโปก แล้วผมจะรู้ได้ไงมันซีลอยู่
คือระหว่างเล่มไปไกลสุดขอบบอร์เนียวกับร่มรื่นใต้ร่มเงาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณแพ็คกล่องไปแล้วกี่กล่องครับ
ผมว่าน่าจะเกินร้อยแล้วครับ คือมันก็ดี
นี่ไม่ผ่านอ่ะเขาขายเป็นพันอ่ะ
ไอ ไอ แค่เกินร้อยแล้ว
อ๋อไม่ผ่านลูกนี้โดนตัดเกลี้ยง
เกินล้านแล้ว
คุณคุณผมเป็น ซี อี โอ
คุณ คุณ คุณพูดแบบนี้ได้ไง แล้วคุณล่ะครับแล้วคุณล่ะครับ
ถืออยู่นี่ไง
อ่าแล้วเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมอ่านเล่มนี้
ครับ อืม
แล้วก็ไปคุยกับพ่อผม
ครับผม
พ่อผมก็ถามคิดว่าผมไม่ได้อ่านจริง ว่า
ว่า
จิมโรเจอร์เนี่ยไปวูดสต็อกหรือเปล่า
แล้วมันไปไหมครับ
มันไปเขาไปแต่ไม่ได้อยู่ในเล่มนี้
แต่ แต่
ผมโดน
โดนด่าฟรี
อ่าน ผมโดนอ่านใหม่สามรอบ ผมจะร้องไห้ อีกนิดเนี่ยผมจะเล่นหุ้นเก่งกว่าจิมโรเจอร์แล้วครับ โทษทีครับผมเป็นโบโลนา
เป็นอะไรนะ
โบโลนา อร่อย
พอดีผมชอบลีโอ
คือเซียนหุ้นนะครับยอดนักบิดเนี่ยครับผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้อธิบายแค่หุ้นอย่างเดียวไง
มันอธิบายอะไรบ้างครับ
มันเป็นการ document ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
เขาเที่ยวขับขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลก
อ๋อเอ้ยคุณคุณปะเนี่ย
แล้วไปประเทศไหน
คุณคุณคุณปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ้าบอ
เวอร์ เวอร์
ว้า
เกินไป อย่างสีเหลือง
Yellow
เดี๋ยว
กลับเข้าเรื่องก่อน
ครับผม
คือแทนที่จะเป็นหนังสือหุ้นปกติที่น่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ย
ครับ
อ่านก็มีแต่ตัวเลขมีแต่ตัวหนังสือทฤษฎีทั้งนั้น
สนุก
หลับ ไม่ใช่เล่มนี้ไม่ใช่เล่มนี้เออไม่ใช่เล่มนี้
อ๋อไม่ใช่เล่มนี้พูดถึงเล่มอื่นอยู่
พูดถึงเล่มอื่น
พูดลอยๆพูดลอยๆพูดลอย
พูดลอยๆพูดลอยๆ เล่มเนี้ยมันเป็นการ เหมือนเขียนไดอารี่ไปเที่ยวรอบโลกครับ
ๆอืม
แล้วไปไปประเทศไหนเจอ
เจอ
เจอ สวัสดีครับผมเจอรี่ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง
เจอเรื่องราวอะไร
เจอเรื่องราวอะไรเจอบริษัทอะไรที่น่าสนใจเศรษฐกิจที่ที่แต่ละประเทศเป็นยังไงเขาก็ลงทุนตามนั้นเอา
อ๋อ
ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความรู้ใหม่
แล้วก็คือถ้านอนไม่หลับก็อ่านปุ๊บหลับเลย
ใช่
อืม อ่านไปนี่ได้เยอะแน่นอน
ผมอ่านไปไม่รู้กี่รอบแล้วครับ
คุณไม่เล่นมุกผม
ข้ามครับ สงสารผมด้วยครับ
ครับ
ผมมาขายของ ผมเพิ่งแต่งตั้งตัวเองเป็น ซี อี โอ เนี่ยผมกะจะทำตัวเลขผมจะขายหนังสือเพิ่ม
ครับ
ครับ
ดูเหมือน brand ambassador จะไม่ค่อยพอใจกับ interview นี้
อืม จริงครับ
เอาเร็ว
อุ้ย
เอาเร็ว คือหนังสือครับ
ใช่หนังสือดีมากเลยครับผมอ่านทุกวันเช้ากลางวันเย็นก่อนกินข้าวหลังกินข้าวโอ้โหผมจะอ้วกเป็นตัวหนังสือแล้วนะครับ
หนังสือครับ คือผมไม่ได้นอนแล้ว
เลเบอร์
ฮะ
อ่าเตรียมตัวห่อหนังสือ
วันนี้ไม่แพ็คใช่ไหมพักก่อน สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบคาวา
ผมชอบดูกาตี้
ผมชอบไทอัม
ผมชอบวาโก้
เฮ้ย สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบบอลเดียว
ผมชอบหลวงพระบาง
ผมชอบสุดขอบฟ้า
ผมชอบอสังหาริมทรัพย์
ชูด้วยเดชหนังสือ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
เดือนก็ไม่ได้อะถูก
เรื่องมากเซ็ตของก็เซ็ตให้กล้องก็กล้องผม ไมค์ก็ไมค์ผม audio interface ก็ของผม
จิกกุญแจ
ยังจะมาบ่นอีก
จิกกุญแจ พรุ่งนี้ตื่นมาไทยอัมเป็นดีมแน่
อันเนี้ยฮากว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรคุยกันได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
ที่แบบที่เราเรียนมาในประวัติศาสตร์ที่เขาเอาลูกไปขายอะที่เขาเอาลูกไปขาย มันบางทีก็เข้าใจมันมากขึ้น
คือคือผมผมจะเล่าเล่าความลับเกี่ยวกับนักเขียนให้ฟังครับ
ครับผม
คือคือนักเขียนเขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเที่ยวมอเตอร์ไซค์
ใช่
และเรื่องราวต่างๆที่เจอกับการไปเที่ยวนะครับ แล้วเขาก็ตั้งบริษัทสำนักพิมพ์มา
ครับ
ปัญหาคือ
ปัญหาคือ
ตอนเขาไปเที่ยวเนี่ยครับเขาก็จำเป็นต้องเที่ยวเพิ่ม
ใช่
ต้องไปเที่ยวบ่อยๆจะได้มีหนังสือใหม่ประสบการณ์เยอะๆปัญหาคือ
ใช่ใช่ใช่ครับ ปัญหาคือ
ตอนเขาไปเที่ยวเนี่ย ใครดูแลบริษัท
อืม
อืม
คิดเองนะครับ
อืม เที่ยวบ่อยจั
อืม
ง ตื่นเช้าอ้าวหายไปแล้ว
ไปเร็
ไป
ว
นี่พูด
ไป
แล้ว
จิม
เร็ว
พูดถึงจิมโรเจอร์
จะเรียกจะเรียก
ครับผมครับผม
พ่อมึงอะ
<laughs>